สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Kitchen Chef Eve วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดคอนเฟลกซอสโยเกิร์ต ไปทำซอสกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากโยเกิร์ตเลยนะจ๊ะ ใส่โยเกิร์ตลงไปเลยจ้า ใส่ใส่ใส่เลยโยเกิร์ต ใส่มายองเนสลงไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่มัสตาร์ดเม็ดลงไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปเราก็มาใส่มัสตาร์ดซอสนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า บีบมะนาวเลย บีบบีบบีบ แล้วก็บีบ บีบลงไปเลยจ้า ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เพิ่มได้นะจ๊ะ ใส่พริกไทยลงไปจ้า ใส่เกลือชมพูลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย วันนี้มีน้ำเชื่อมใส่หลับ เอ่อ เป็นทับทิมนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยจ้า คนเลยค่ะ คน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 เลย น่ากินไหมล่ะ น่ากินมาก เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในโหลซอสเราเลยนะจ๊ะ ใส่ไว้เลยจ้า น่ากินสุดๆไปเลยจ้า ว้าว เป็นไงล่ะ น่ากินไหม พร้อมแล้วเราไปเตรียมไก่กัน อกไก่จ้ะ เริ่มจากอกไก่เลยนะจ๊ะ ใส่พริกไทยจ้า โรยพริกไทยดำป่นลงไป เกลือชมพูโรยไปเลยจ้า กลับข้างกลับข้างกลับข้าง โรยลงไปพริกไทย เกลือชมพูโรยลงไปเลย ต่อไปตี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 ไข่เลยนะจ๊ะ เอาไว้สำหรับชุบค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ไก่ลงไปในไข่เลยนะจ๊ะ พร้อมแล้วเราก็มาชุบชุบชุบค่ะ แล้วเราก็มาใส่กับแป้งสาลีจ้า ทำแบบนี้ประมาณสองรอบนะจ๊ะ ชุบไข่แล้วก็ชุบแป้ง ชุบไข่แล้วก็ชุบแป้งค่ะ ทำวนไปสองรอบจ้า เสร็จแล้วเราก็มาตัดคอนเฟลกเลยจ้า แล้วเราก็เทใส่ถุงเลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาเฉพาะเท่าที่เราจะใช้นะจ๊ะ ทุบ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 เลยจ้า ทุบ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 พอแหลกนะจ๊ะ ทุบทุบทุบเลย เทเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็เอาไก่ที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ มาชุบไข่อีกรอบจ้า แล้วก็ชุบคอนเฟลกนะจ๊ะ น่ากินไหมล่ะ น่ากินอย่าบอกใครเลยเชียร์ นี่ไง ดูสิสีสัน อืม ค่ะ ชุบไปเลยนะคะ ได้แล้วจ้า เสร็จแล้ว ไก่ชุบคอนเฟลกเรา ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า เตรียมพร้อมจะทอดนะจ๊ะ ทอดเลย ว้าว ทอดจนเหลืองสวยเลยนะจ๊ะ ให้ไก่ของเราสุกเลยจ้า ทอดเลยจ้า น่ากินไหมล่ะ นี่อย่าลืมทำกันนะจ๊ะทุกคน ไปลองทำกันได้นะ น่ากินมาก ดูสิ เห็นไหม ทำง่ายๆสไตล์เชฟอีฟ ใครๆก็ทำได้ อย่าลืมไปทำตามกันนะจ๊ะ ทอดเลยจ้า ดูสิ สีสันเป็นไง ว้าว น่ากินไปเลย ได้แล้วจ้า สุกละไก่สุกละ ตักตักตัก หิวแล้วจ้า เริ่มหิวแล้วนะเนี่ย ตักเลยจ้า ตักออกเลย ไปไป เตรียมไปเลย เตรียมกินกันเรา ตักเลยจ้า ว้าว น่ากินไหมล่ะ ไก่ทอดคอนเฟลกของเรา ไปจัดลงจานให้สวยงาม เป็นไงคะ จัดลงจานแล้วค่ะ ทานกับสลัดของเรานะจ๊ะ วันนี้เราทำซอสโยเกิร์ตซอสไว้จ้า น่ากินมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับ Kitchen Chef Eve ด้วยนะจ๊ะ พร้อมกินจ้า ราดซอสไปเลย ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว สวยงาม ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ ว้าว ดูกรอบมากเลยจ้า เป็นไงล่ะ ว้าว น่ากินมาก ชิมเลยจ้า ชิมเลย ชิมเลย หิวแล้วชิมเลย ว้าว กรอบฟันป้าแทบหลุดเลยจ้า กรอบมาก อย่าลืมทำตามกันเลยนะจ๊ะ ไก่ทอดคอนเฟลกจ้า ใครๆก็ทำได้ ทำง่ายสไตล์เชฟอีฟจ้า บ๊ายบาย